ครับ สวัสดีครับพบผมช่องแสบเนินพระสามสามครับผม วันนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างหมู พี ที Auto Service นะครับผม เจอรถแรงในตำนานครับผม อ่า น้องเสงครับ น้องเสง ก็เขามี อ่าปะยางนอกสถานที่ด้วยนะครับ ปะเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ น้องเสงมาเยือนถิ่นนะครับ รถแรงมาเยือนถิ่น เดี๋ยวไปลองไปดูกันนะครับ นี่เนินพระสามสามอยู่นี่นะครับ ปะยางให้มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนหรือปะเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนยางให้เสียหมูครับ
ยางนี้จะปะได้ไง
สนสนใจติดต่อได้นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมเนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับฝากเบอร์หน่อยฝากเบอร์หน่อย
ศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าแปดแปดสองเก้าแปดช่างเสกครับ
ช่างเสงครับผมตามนี้เลยครับเบอร์
เดินหน้าเลย
นี่ อ่ามาดูรถช่างครับ นี่ครับรถช่าง รับปะเปลี่ยนยาง เตี้ยได้ใจจริงๆครับคันนี้ หมอบแป้แร่เลยครับสายหมอบครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวม ภายในไม่ต้องดูนะครับเพราะเป็นรถ ปะยางนอกสถานที่ข้างในจะเป็นพวกอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ปะยาง นี่ครับ อันนี้ครับ รถใช้งานครับวิ่งปะเปลี่ยนยางนะครับ แหมเหมือนพ่อกับลูกเลย นี่นะครับ มาเปลี่ยนยางให้เสียหมู พีที บริการถึงถิ่นครับ
มาไม่เสียเที่ยว
ได้งานเลยครับ มาได้งานเลย
จับใจความไม่ได้เลยเปลี่ยน
ปะเปลี่ยนยาง
อันนี้มันเป็นยูโรใช่ไหม ยูโรหรือ stable อืม
จะได้หนึ่งสี่หนึ่งเป็น
จะมียูโร stable เดนนาคล้ายๆกัน
ไปทั้งจังหวัดเลยปะเนี่ย
ทั้งประ
ตัวจังหวัดครับที่โทรมา
ทั่ว ที่โทรมา
ทั้งประเทศอะทั่วประเทศอะ
จะฮะ
ส่งศพอะทั่วประเทศ มันพระสามสามทั่วประเทศ
ใครที่ใครใครที่อยู่ในโซนระยองนะครับผม
ส่วนบ้านกวดก็ได้ฮะ
ตามได้ครับตามได้ครับช่างเสง
โทรเรียกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ถ้ายิ่งสาวๆยิ่งทำให้ฟรี
หืม ไม่ใช่พี่นะ
<laughs> แน่แน่แน่
ออกมาแล้วครับ
เละ
ต้องไปดูมัน
เละครับ
สวยงาม
บด
สวยงามตามท้องเรื่องอุ้ย
ทิ้งแม่งเลย
แล้วยางอยู่ในรถไหม
อยู่ในรถที่ไหนเอาอะไรมางัดอ่ะ
ยางอยู่ในร้าน ถอดยากอันนี้
หรือจะงัดยังไงดูอ่ะ
ชุดนี้ถอดยากยางแก้มบางจัด
รอร้าน
ต้องไปทอดที่บ้านนะ
ได้
ใช่
อ๋อ
ไปตอนนี้ได้ไงเอาอะไรมางัดอ่ะเหล็กงัดยางเหรอ แหม
แล้วร้านบางร้านไม่รับด้วยแม็กแบบนี้
ไม่รับอ่ะ
อืม
มันมันใส่ไม่ได้
น้อยร้านจะทำ
นี่ร้านอยู่ตรงไหนร้านอ่ะร้าน
ร้านอยู่เสียตลาดลาวครับ
ครับผมตรงต้นยูคาลิปเยอะๆ
ใช่
อ่าสี่แยกตลาดลาวเลยนะครับ
ไปเจอเลย
ลงจากเนินสำลีมาเจอเลยเข้านิคมมัตตพุทธ
อ่า
เจอซอสก่อนไหมครับ โอ้ลงไปนู่น
บอกว่าลงจากเนินสำลี
เหรอ ทีนี้ก็เอามาเปลี่ยนนี่ให้ด้วยนะ
ฮะ
ตีไฟด้วย
เดี๋ยวสอนทิกเดี๋ยวสอนทิก เนี่ยพอดีเลย
ดีครับเดี๋ยวไปแล้วครับ ครับยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับผมฝากด้วยนะครับช่องแสบเนินพาสามสามนะครับผมในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ